ก็สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ท่านผู้ชมครับ ก็มาพบกันอีกแล้วครับผมนะ สายทานซาวครับเพื่อนๆครับผมนะ
กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม
วันนี้ก็จะนำเอา preamp เช่นเคยนะครับผมนำเอา preamp แยก sub อิสระนะครับผมนะฮะที่ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้ไต่ถามครับผมนะน่าจะสงสัยคำสงสัยนะในการใช้ preamp นิดนึงนะครับท่าน เอฟ ซี นะครับผมนะได้ไต่ถามครับ ปุ่มด้านซ้ายครับผมสี่ปุ่มนะคืออะไรอธิบายให้ผมหน่อยนะปุ่มด้านขวาสองปุ่มนะนี่คืออะไรอธิบายให้ผมหน่อยนะผมไม่ค่อยเข้าใจนะน่าจะซื้อไปแล้วหรือยังไม่ซื้อผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมหรือการตัดสินใจนะครับผมนะถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมเข้าไปเลยครับผมสายทานซาวครับผมใน TikTok นะครับผมนะสายทานซาวครับผมไม่ใช่สายทานซาว channel นะครับ สายทานซาวครับผมพิมพ์เข้าไปเลยครับผมใน TikTok นะครับผมก็จะได้พบกับ preamp นะครับผมนะราคาเบาๆครับผมปกตินะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท แต่เพื่อนๆถ้ากดเข้าไปแล้วเพื่อนๆก็จะได้โค้ดส่วนลดโค้ดส่งฟรีนะครับนะถึงผมอยากจะให้เพื่อนๆเข้าไปซื้อเอง มันจะมีส่วนลดมากๆนะครับผมถ้าสั่งกับผมก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับผมมันไม่ได้โค้ดส่วนลดครับเพื่อนๆนะแต่ถ้าเพื่อนๆแบบเข้าไปสั่งซื้อเองนะฮะเก็บเงินปลายทางนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท แต่มันมีโค้ดส่วนลดนะครับเพื่อนๆครับผมไปดูกันเลยครับผมปุ่มนะฮะที่ เอฟ ซี นะท่านผู้ชมได้สงสัยนี่นี่ครับผมนี่สี่ปุ่มนะฮะเฮ้สี่ปุ่มด้านซ้ายเนี่ยมันคืออะไรนะสี่ปุ่มด้านซ้ายมันคืออะไรเนี่ยพวกนี้ไฟวิ่งนะสี่ปุ่มด้านซ้ายเนี่ยมันคืออะไรนะนี่หนึ่งสองอันนี้อันนี้หนึ่งสองตัวนี้เป็น ยู เอส บี เอส ดี card นี่แหละครับผม ยู เอส บี เอส ดี card ครับผมนี่นะฮะ ยู เอส บี เอส ดี card หนึ่ง สองนะฮะ ยู เอส บี เอส ดี card และตัวนี้หน้าจอนี้ก็จะบอกสถานะตัวนี้แหละครับผม ยู เอส บี เอส ดี card นี่ volume หนึ่ง สอง สามปุ่มสาม สี่ปุ่มนี่ครับผมอันแรกตัวนี้ มันก็จะเหมือนกับที่เรากดข้ามเพลงครับผมนะเลื่อนเพลง ซ้ายขวานะครับผมนี่ ถ้าเราเล่น YouTube มันก็จะมีลูกศร เนี่ย ถ้าเราต่อบลูทูธก็จะสามารถที่จะกดข้ามเพลงได้นะที่เรา เราเปิดเอาโทรศัพท์วางไว้เราไม่ต้องการ ใน YouTube เพลงนี้เราก็กดข้ามได้ เราเล่น ยู เอส บี เอส ดี card เราก็สามารถที่จะเลื่อนหน้าถอยหลังได้ครับสองปุ่มแรกนะครับผมนี่ ถ้าเราเสียบ ยู เอส บี นี่ ถ้าเราเสียบ ยู เอส บี เอส ดี card เราก็สามารถที่จะเลื่อนเพลงได้นะฮะ สองปุ่มแรกนะฮะ นี่ ถ้าเราต้องการ ซ้าย เลื่อนไปหน้าหรือถอยหลังมันก็กดได้ครับผมนี่สองปุ่มนี้นะสองปุ่มแรก สองปุ่มหลัง ตัวนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้ครับผม บลูทูธแล้วก็กดครับผม มันก็จะขึ้นหน้าจอคำว่า บี ที นี่ สองปุ่มหลังนะฮะ ก็จะขึ้นคำว่า บี ที บลูทูธครับผม บี ที ก็คือว่าบลูทูธ ถ้าเรากดต่อไปมันอาจจะขึ้น เอส ดี card นะ เอส ดี card ก็ขึ้น ยู เอส บี ถ้าเรากดเข้าไป ยู เอส บี มันก็ขึ้นตัวใหญ่ครับผม นี่ ยู เอส บี ตัวใหญ่ นะนี่ ยู เอส บี กับ เอส ดี card ยู เอส บี อยู่ด้านบน เอส ดี card อยู่ด้านล่าง นะถ้าบลูทูธเราก็เชื่อมต่อคำว่า บี ที เนี่ย นี่สองปุ่มหลังนะนี่ พอแค่นั้นครับผมนะคือโซนนี้ครับผมนี่โซนตัวนี้ครับผม นี่ กดเลือกได้นะฮะไม่มีปัญหาอะไรเลยครับผมนะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ นะ ตัวนี้ เดินหน้าถอยหลังนั่นแหละครับผมข้ามเพลงนะฮะข้ามหน้าข้ามหลังได้นะฮะสองตัวนี้ แต่ตัวนี้เรียกเวอร์ชัน ยู เอส บี เอส ดี card สองปุ่มหลังนะครับผม Bluetooth ยู เอส บี เอส ดี card นะฮะสองปุ่มหลังนี้ครับผมนะฮะนี่ แค่นั้นครับผมนะฮะ คือการเรียกสัญญาณเสียงครับผมตัวต่อมา สองปุ่มหลังนี่ครับผมนี่ เป็นตัวเลือกสัญญาณครับผมจะให้สัญญาณตัวไหนมานะฮะ จะให้บลูทูธมาแล้วก็กดนะครับบอกไว้หมดแล้วนี่กดเข้าไปครับผม ถ้าบลูทูธถ้าถอดปุ๊บออกปุ๊บนี่ มันจะเป็นสัญญาณ แจ็คไมค์แจ็คสายครับผมนี่ด้านหลังครับผมสัญญาณ สัญญาณ Input สัญญาณเสียง Input ที่เราเสียบด้านหลังครับผมนี่หนึ่งสองสามสี่สี่ชุดครับผมนะสี่ชุดด้านหลังนะ แต่ถ้าเรากดปุ๊บ มันก็จะเป็นบลูทูธสัญญาณบลูทูธก็จะเข้ามานะฮะเพื่อนๆครับผมนี่ เกี่ยวกับ การเรียกสัญญาณให้ ให้มันออกมา volume ตัวนี้นะฮะ ถ้าเราไม่กด ถ้าเราไม่กดเรียกตัวนี้ มันก็จะไม่เกิดขึ้นอะไรขึ้นเลยครับผมเงียบโอ้เสียเสียเสียนะ แต่ถ้าเราต่อบลูทูธบลูทูธเรียบร้อยเชื่อมต่อบลูทูธเราต้องกดเข้าครับผมนะ กดเข้าออกครับนะบลูทูธ เอส ดี card พวก ยู เอส บี ต้องกดเข้าครับผม ถ้าเรากดออกปุ๊บ จะเกี่ยวกับด้านหลังหมดเลยครับผมนะนี่ถ้าเรากดตัวนี้เข้าปุ๊บเนี่ยจะเกี่ยวกับด้านหลังหมดเลยครับผมนะ บนเอ่อแจ็คเสียบเข้าด้านหลังครับผมนะ เข้าด้านหลังนะนี่ถ้าเราเสียบนะแล้วเรากดนะต้องเลือกดูครับผมนะนี่บอกไว้หมดแล้วครับผมนี่ แต่ส่วนมากถ้าเรา ถ้าเราต่อบลูทูธ เราต้องกดเข้าครับผมนี่ ตัวติดกับ volume ครับผมต้องกดเข้าครับผมให้ลุปให้ อ่านี่คือบลูทูธครับผมนี่กดบลูทูธกดเข้าครับผมหน้าจอ หน้าจอก็จะเขียนคำว่า บี ที ครับผม นี่หน้าจอ หน้าจอจะมีบอกเลยครับผมสถานะ หน้าจอนี่ครับผมสีแดงๆนี่แหละมันจะขึ้นมาเป็นสีแดงนะ จะเขียนคำว่า บี ที เนี่ยกด นี่แหละครับผมตัวสุดท้ายนี่ครับผม นี่ กดตัวสุดท้ายนี่ครับผมนี่ กดไปแต๊กแต๊กไปเรื่อยๆจะขึ้นครับผม ยู เอส บี กดแป๊กนี่ก็ เอส ดี card แป๊กบลูทูธเราต้องดูครับผมตัวนี้ครับผมถ้าบลูทูธปุ๊บมันก็จะเขียนคำว่า บี ที ครับผม บี ที นะแล้วก็ไปเชื่อมต่อในโทรศัพท์ของเราคำว่า บี ที ห้าจุดศูนย์ นะฮะหน้าจอของเราก็จะขึ้นคำว่า บี ที นะฮะตัวนี้นะครับผม จะขึ้นคำว่า บี ที นะ ถ้าเรา ต้องการ ยู เอส บี มันก็จะเขียนคำว่า ยู เอส บี นะนี่ เอส ดี card ก็ เอส ดี มันก็จะขึ้นคำว่า เอส ดี ครับผม เอส ดี card นะฮะ นะ ถ้าเราใช้ เอส ดี card ก็ Memory ตัวใหญ่ครับผมถ้า ยู เอส บี ก็ เราก็กด ตัวสุดท้ายนี่ครับผมนี่ สองตัวนี้แหละครับผมเนี่ย เรียกได้แล้วก็กดปุ๊บมันจะขึ้นคำว่า บี ที บี ที คือบลูทูธครับผม ยู เอส บี นะ ยู เอส ยู เอส บี ก็นั่นแหละครับผม ยู เอส เอส ดี ก็ เอส ดี card นะฮะเพื่อนๆถ้าเราต้องการ ฟังเพลงแล้วเราไม่ชอบเราก็กดตรงนี้ได้ครับข้ามเพลง เนี่ยสองตัวแรกก็แค่นั้นแหละครับผมนะฮะการใช้ งานครับผมนะ ทุกอย่างเหมือน ใช้งานได้หมดครับผมแต่เพื่อนๆที่ สงสัยก็ประมาณนี้นะครับการใช้ปุ่มสี่ปุ่มครับผม นะหนึ่ง สอง สาม สี่ที่เพื่อนๆถามว่าด้านซ้ายคืออะไร นะด้านขวาสองปุ่มคืออะไรอะไรประมาณนี้นะครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะคร่าวๆนะฮะแต่เพื่อนๆต้องเข้าไป ใช้งานเองแล้วก็เข้าลองไปซื้อครับผมใน สายทานซาวนะครับผม TikTok ครับผมเพื่อนๆก็จะเห็น นะสินค้า นะ preamp เพียบให้เพื่อนๆได้จับจองนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทครับผมยังมีโค้ดส่วนลดให้เพื่อนๆอยู่นะครับเพื่อนๆครับผม สนใจเข้าไปช็อปกันได้เลยครับเพื่อนๆครับผม ถูกตังดังดีสโลแกนอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆครับ นะถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปสับซื้อได้ครับผมนะฮะเก็บเงินปลายทางนะครับไม่ได้ ไม่ต้องโอนครับผมเก็บเงินปลายทางเลยครับผมนะมีรายละเอียดเอาไว้เรียบร้อยครับผมนะฮะ สินค้าอีกมากมายครับผม class D ก็มีครับผมเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะ class D บางๆครับผม รุ่น หนึ่งพัน รุ่น สองพันนะก็มีครับผมนะฮะรุ่น หนึ่งพัน ก็ นะฝั่งละห้าร้อยครับผมนะก็ราคาเบาๆครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสอง channel นะครับผมสี่ channel รุ่น สองพัน ก็ สามพัน นิดๆครับผมสี่ channel ครับผมนะ channel ละห้าร้อยครับเพื่อนๆครับผมเก็บเงินปลายทางอีกเช่นเคยครับผมนะ เข้าไปดูได้ครับผมนะ เบาๆเนี่ยฮะ รุ่นบางๆเบาๆนะฮะแต่ ไม่ถ้าเพื่อนๆต้องการโหดๆไม่แนะนำนะครับผมเพื่อนๆต้องการฟังแบบ ในบ้านนุ่มๆกลางแจ้งแบบนุ่มๆนะฮะแต่เป็นเป็น power กลางแดงกลางแจ้งนะครับผม class D นะครับผม class D หนึ่งพัน class D สองพัน ครับผม หนึ่งพัน ก็ ห้าร้อย ห้าร้อยนะถ้า สองพัน สี่ channel นะครับผม channel ละห้าร้อยวัตต์นะฮะเพื่อนๆครับผมก็เข้าไปดูรายละเอียด ของสินค้าที่ ร้านค้าผมได้เลยครับผมสายทานซาว TikTok นะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสิ่งไหนนะ สอบถามได้เช่นเคยเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ ชมกันอีกเช่นเคยนะครับสี่ปุ่มซ้ายครับผมสองปุ่มขวาก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผมขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ